สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Solvil et Titus X Mobile Suit Gundam Char's Counter Attack 2 เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาคอลเลกชันนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่สร้างความฮือฮาแล้วก็เรียกว่าแฟนๆกันดั้มจะต้องสั่นสะเทือนแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นการ collab ที่ผมว่าน่าจะดีที่สุดอันดับต้นๆ เท่าที่เราได้เห็นจากแบรนด์ Solvil et Titus แล้วนะครับ คือที่มันผ่านมา Solvil et Titus มีการ collab กับหลายแบรนด์ หลายการ์ตูน หลาย story มากๆนะครับ แต่เนี่ยผมว่าแบบมันมีความน่าสนใจแล้วก็แบบดูสวยแบบเกินหน้าเกินตามากจริงๆนะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลง detail กันว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ซึ่งก่อนอื่นต้องขอบคุณทางแบรนด์ด้วยนะครับ อันนี้นาฬิกายืมมานะ ไม่ได้เป็นของผมเองนะครับ โดยที่เดี๋ยวเราจะเริ่มจากทีละเรือนก่อนแล้วกันนะ อันดับแรกเนี่ยมาดูเรือนสีขาวกันก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นนาฬิกาในกลุ่ม Collection Quest นะครับ ซึ่งจะเป็นรุ่นของ New Gundam นะ โดยตัวกล่องเนี่ยก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูกันก่อน กล่องก็เป็นรูป New Gundam เลยนะครับ ทรงจะมายาวๆแบนๆเลย อารมณ์คล้ายๆเหมือนกล่องกันพลาอันเล็กๆ ย่อส่วนลงมานะครับ มีโลโก้ Solvil et Titus อยู่ด้านบนนะครับ New Gundam ก็จะแบบเป็นกันดั้มใหญ่ๆ เท่ๆ แบบนี้นะ เปิดมาด้านในก็จะเจอถาดวางแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นช่องใส่นาฬิกาทั่วไปที่นาฬิกาเราจะนอนมานะครับ แล้วก็สามารถดึงถาดขึ้นมาได้เพื่อที่แบบเผื่อใครจะตั้งโชว์อะไรนะครับ จัดเอียงอะไรแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นกล่องของ New Gundam นะครับ ดีไซน์รอบๆก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยแน่นอนว่าของแถมเยอะมากนะ สิ่งที่เราจะได้มาด้วยนะครับก็คือเป็น booklet แบบนี้นะ ด้านในก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับ New Gundam แล้วก็มีเรื่องราวของ Char's Counter Attack ซึ่งเป็นซีรีส์ที่กันดั้มตัวนี้อยู่ข้างในนะครับ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จุดหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะงงผมขอพูดก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็คือเวลาเราดูชื่อกันดั้มตัวนี้เนี่ยมันจะเขียนว่าเป็นตัว V Gundam ใช่ไหมครับ แต่จริงๆ เวลาแฟนๆกันดั้มเรียกอะจะเรียกว่า New Gundam นะ ก็คือ NU นะครับ เพราะว่าตัว V เนี่ยมันเป็นภาษากรีกก็เลยเรียกกันว่าเป็น New Gundam หรือว่าเป็น Nu Gundam อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนจะเรียกนะครับ แล้วแต่สำเนียงเลย หลักๆ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ booklet ที่ให้มา นอกจากนั้นก็จะมีตัวผ้าเช็ดนาฬิกานะครับ ซึ่งก็แกะออกมาปั๊บเนี่ยก็จะเป็นแบบลายของ New Gundam เลยแบบนี้นะครับ นี่ก็เหมือนหน้ากล่องเลย ก็คมชัดดีนะครับ สวยดีแล้วก็ texture เนี่ยสามารถเช็ดนาฬิกาได้ตามปกติเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนมีกระเป๋ามาให้ด้วยนะครับ แต่ว่ารอบนี้กระเป๋าคือแบบใหญ่อลังการใส่ของได้เต็มที่เลยนะครับ เรียกว่าเอาไปใส่กันพลาแบบระดับ perfect grade ได้เลยอะประมาณนั้นนะครับ ถุงใหญ่มากๆอ่ะมาดูที่นาฬิกากันต่อเลยดีกว่านะครับ ตัวนาฬิกาเนี่ยแน่นอนนะครับว่ามาพร้อมกับการใส่ detail ของ New Gundam เข้าไปแบบจัดเต็มมากๆนะครับ ซึ่ง New Gundam เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในกันดั้มที่iconic มากๆนะ เพราะว่าเขาจะเป็นกันดั้มที่แบบมีฟินอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็พระเอกเนี่ยที่ชื่อว่าอามูโร่นะครับ ซึ่งแบบเป็นหนึ่งในตัวละครที่สำคัญมากๆของซีรีส์กันดั้มนะ เพราะว่ามีมาหลายภาคมากๆนะครับ ตั้งแต่ภาคแรก ตั้งแต่ขับพวก RX 782 ที่เป็นตัว original มากๆเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ได้ขับตัว Nu Gundam นี้ด้วยแหละนะครับซึ่งตัวนาฬิกาเนี่ยก็เรียกว่ามีความน่าสนใจแทบจะทุกส่วนบนหน้าปัดเลยนะอย่างแรกเลยตรงหน้าปัดด้านขวาเนี่ยเขาก็จะมีหน้ากันดั้มนะครับเป็นหน้าของ Nu Gundam เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับเป็นแผ่นเพจสีเงินๆแล้วก็สังเกตดูว่าตรงเข็มวินาทีนะครับตรงนี้นะ sub-dial เข็มวิเนี่ยเป็นโลโก้ของสหพันธ์โลกในเรื่องนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงตำแหน่งด้านซ้ายเนี่ยที่เป็น sub-dial ที่เอาไว้บอกเวลาในหลัก 24 ชั่วโมงเนี่ยก็จะเป็น pattern design ของตัว cockpit ของคนที่แบบขับกันดั้มอยู่ส่วนด้านล่างก็เปิดโชว์เครื่อง movement มาด้านในแบบนี้นะครับแล้วก็มีฟอนต์สีแดงสกรีนไว้เล็กน้อยนะซึ่งแบบโหเท่มากนะส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีสกรีนไว้ว่าเป็น RX93 นะครับซึ่งก็เป็นรหัสโมเดลของตัว Nu Gundam นั่นเองด้านขวาเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ของอามูโรที่เป็นตัวเอกคนขับตัว Nu Gundam เนี่ยอยู่ไว้ด้วยตรง crown นะครับสีแดงๆส่วนตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยเขาก็ดีไซน์มาจากตัวที่มันเป็นฟิน floating cannon ด้านหลังตัว Nu Gundam นะครับก็เรียกว่าดึงองค์ประกอบแทบจะทุกอย่างของกันดั้มเนี่ยมาใส่ไว้แบบโหเยอะแยะจัดเต็มมากนะรวมไปถึงคู่สีด้วยนะครับคู่สีนี่ก็คือแน่นอนเห็นปั๊บนึกถึง Nu Gundam แน่ๆนะครับเพราะว่าเขาอะจะเด่นตรงสีน้ำเงินแล้วก็แจมเหลืองนิดๆแจมส้มๆโทนอะไรแบบนี้ซึ่งแบบโทนมันใช่เลยขาวนำน้ำเงินนำแล้วก็มีแจมเล็กน้อยอันนี้เป็นอะไรที่ match สีกันได้ดีมากๆส่วนตัว lume ก็มีให้นะเรืองแสงในที่มืดได้โอเคเลยนะครับวัสดุกระจกเป็น sapphire crystal นะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเครื่อง auto สามารถหมุนขึ้น run ด้วยมือได้เลยดึงมาทีนึงก็เป็นการหมุนตั้งเวลานะครับไม่มีช่องวันที่อะไรลักษณะการใช้งานก็ประมาณนี้นะส่วนตัวเคสเป็นเคสสีน้ำเงินเข้มๆที่เคลือบมาโอเคเลยนะครับดีเลยนะทรงเคสดูแข็งแรงดีมากนะครับเป็นทรงเคสที่ผมชอบมากเลยอ่ะมันดูลุยดู Sport ดุดันมากๆขนาด case size ออกมาประมาณ44มิลนะครับความหนาเนี่ยอยู่ที่14 มิลส่วน lug to lug วัดจากสายยื่นที่สุดเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ58 มิลน้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่115 กรัมส่วนฝาหลังก็จะมีการเปิดโชว์เครื่องพร้อมโรเตอร์เล็กน้อยนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดบอกไว้รอบๆนะมีสเปคการกันน้ำอยู่ที่10 บาร์นะครับมีการ run number มาให้ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้มันเป็นตัวที่ยืมมานะเลขเขาก็จะแบบไม่ได้มีเลขอะไรนะแต่ว่ามันจะทับ200เพราะว่าผลิตมา200เรือนด้านล่างก็มีโลโก้ของซีรีส์นะครับ Gundam Char's Counter Attack นะแล้วก็ตรงกลางแน่นอนนะครับเป็น Nu Gundam ยืนอยู่เท่ๆนะครับแล้วก็เนี่ยมีการกำลังใช้ฟินขึ้นมาเตรียมโจมตีอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็เป็นความเท่ของตัวนี้มากๆเลยนะตัวฟินด้านหลังเนี่ยส่วนตัวสายเป็นสายยางสีขาวนวลๆแล้วก็ texture ทำมาโอเคมากนะครับจับแล้วแบบนุ่มนิ่มดีแล้วก็ที่รัดสายเนี่ยให้มาแบบเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะแล้วก็มีโลโก้ Nu Gundam มาแล้วก็มีหัวกันดั้มตัวนี้ด้วยนะครับ buckle ก็ทำมาเท่มาก buckle จะมาเหลี่ยมๆเลยคมๆนะครับสวยมากเลยแม้แต่ detail ตรงนี้นะครับที่แบบผมชอบมากเลยก็คือมีการใส่สีเหลืองคั่นระหว่างขอบ bezel ด้านบนกับตัวเคสมาให้ด้วยมันก็เป็นการเติมสีที่แบบมันเป็นสีของกันดั้มเข้าไปได้อีกนะครับข้อมือผม 5.5 นิ้วหรือ 14 เซนนะครับผมใส่รูสุดท้ายพอดีเป๊ะเลยนี่ดังนั้นเรือนนี้คือใส่ได้นะสบายมากอยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้นะครับโอ้โห คือต้องบอกว่าเป็นคู่สีที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับน้ำเงินแดงขาวเหลืองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมเห็นที่ไรผมก็ต้องซื้อโดยที่ไม่มีข้อยกเว้นอยู่แล้วนะครับ แล้วยิ่งแบบมันเป็นกันดั้มอ่ะคือ story กันดั้มเนี่ยยังไงผมก็อินอยู่ละเพราะผมก็เป็นแฟนกันดั้มคนหนึ่งนะครับแต่ว่าผมอ่ะจริงๆอ่ะจะเริ่มตามกันดั้มจริงๆนะช่วงกันดั้ม Seed เป็นต้นมาช่วงก่อน Seed แต่พวกตระกูล original พวกที่แบบยังเป็นอามูโรกับชาอยู่เนี่ยผมอาจจะยังแบบไม่ได้มีข้อมูลหรือว่ายังไม่ได้อินมากเท่าไหร่ แต่แน่นอนสีของเขาอ่ะกันดั้มทุกซีรีส์เนี่ยมันจะมาโทนเดียวกันอยู่ละนะครับก็คือน้ำเงินขาวแดงทองเหลืองส้ม มีไม่กี่ตัวหรอกที่ตัวเอกมันจะแบบกระโดดฉีกจากตัวนี้ไปเยอะอะดังนั้นเรือนนี้ก็คือแบบตอบโจทย์ผมทุกประการเลยนะครับ คือชอบจะไม่รู้จะชอบยังไงแล้วครับทำมาดีมากนะ แล้วก็การใส่ detail ต่างๆ นานาลงไปบนหน้าปัดเนี่ยแค่มองก็เพลินแล้วนะ เพราะ detail มันเยอะมากจริงๆนะครับ เพื่อนๆไปนั่งไล่ดูรายละเอียดแต่ละส่วนนี่คือแบบโอ้โหมันสุดจริงนะสำหรับเรือนนี้นะครับผมพูดได้เลยว่านี่คือหนึ่งในการ collab ที่ดีที่สุดของ Solvil et Titus ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเลย ผมยกให้อันนี้คือ number one เลยนะครับอันดับหนึ่งเลยสุดยอดมากอ่ะเดี๋ยวไปลองเรือนสีแดงกันบ้างนะครับ ตัวนั้นก็น่าสนใจมากนะ เพราะว่าสีแดงเนี่ยมันก็คือรุ่นของซาซาบินะครับ ซึ่งซาซาบิเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งหุ่นยนต์หนึ่งที่คนชื่นชอบกันมากนะครับ เพราะว่าขับโดยชาอัสนาเบิลนะครับ คือชาสเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่เรียกว่าจะบอกว่าเป็นตัวร้ายก็ จริง ๆ มันก็ต้องพูดว่าเป็นตัวร้ายอะแต่ว่ามันเป็นตัวร้ายที่แบบ iconic มากๆอะเพราะว่าเขาแบบมีเสน่ห์มากนะครับ มี story มีเรื่องราวความเก่งที่แบบ คือเขาเก่งเวอร์มากว่าง่ายๆนะครับ แล้วก็เขาก็เป็นคู่ปรับของอามูโรมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ในภาคนี้เนี่ยที่เป็น Char's Counterattack เนี่ยเขาก็ได้ขับกันดั้มตัวหนึ่งที่ชื่อว่าซาซาบี ซึ่งซาซาบีเนี่ยก็จะเป็นกันดั้มที่หน้าตามาแบบค่อนข้างจะเท่แปลกแหวกแนวตัวร้ายทั่วไปนะครับ เนี่ยให้ดูกล่องกันเลยนะ กล่องก็จะมาเป็นแบบนี้ จะเป็นกันดั้มที่ตัวใหญ่มากนะครับ คือใหญ่เวอร์ๆเลย คือซีรีส์เนี้ยมันจะเป็นกันดั้มที่แบบไซส์ใหญ่กว่าชาวบ้านอะปกติกันดั้มมันจะแบบ 10 กว่าเมตร หรือประมาณ 20 เมตรใช่ไหมครับ อันนี้คือแบบไซส์ทั่วไปตามในการ์ตูนใช่ไหม แต่อันเนี้ยเขาจะแบบซัดไป 25 เมตร เกือบ 30 เมตร ตัวโตตัวใหญ่โตกันแบบเบิ่มมาเทิมเลยนะครับ ใครที่ต่อพวกกันพลาจะรู้เลยว่าตระกูลซีรีส์เนี้ยต่อแล้วมันแบบใหญ่อะใหญ่กว่าชาวบ้านจริงในสเกลเท่ากันนะครับ ด้านในกล่องก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกถาดแล้วก็มีหมอนสีแดงขึ้นมา หน้าตาก็ดีมากนะ แล้วก็แน่นอนนะครับว่า booklet ก็มีมาให้ตามปกตินะ ด้านในก็แบบนี้นะครับ เป็นเรื่องราวคล้ายๆกัน ก็เป็นเวอร์ชั่นของชาร์สนาเบิลนะครับ มีคำพูดนิดหน่อยนะประมาณนี้ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าตัวที่เช็ดนาฬิกาก็มีมาให้นะครับ โดยที่ก็จะเป็นลายของตัวชาแบบนี้เลยนะครับ ก็แยกกันไปนะ ระหว่างตัวของอมูโรแล้วก็ตัวชา ถุงผ้าก็มีให้เหมือนกันนะครับ ใหญ่เบ้อเร่อเลย สวยงามมาก อ่ะกลับมาดูที่นาฬิกากันเลยดีกว่านะครับ คือตัวสเปคทุกอย่างเนี่ยอาจจะไม่พูดอีกรอบหนึ่งละเพราะว่าเหมือนกับตัว New Gundam ทุกประการนะครับ มาดูดีไซน์กันดีกว่าว่าเรือนนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนว่าอันดับแรกเลยด้านขวาเนี่ยเป็นรูปหน้าของซาซาบิแบบนี้นะครับ เป็น layout สีขาวแล้วก็ตรง dial เล็กๆ ด้านขวาล่างเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบสัญลักษณ์ของ Neo Zeon นะครับ หรือว่าเป็นกลุ่มของที่ชาเขาอยู่นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ เป็น cockpit pattern ของตัวซาซาบินั่นเองนะ ด้านล่างก็โชว์เครื่องมาแบบนี้นะครับ มีการ tint ชมพูเบาๆด้วย มี text screen มาบนกระจกสีเหลืองๆนะครับ แล้วก็ รอบๆเนี่ยจะเป็นดีไซน์ของการใช้สีทอง สีเหลือง สีแดงมาแจมๆกัน ซึ่งสีแดงของชาเนี่ยมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่คนเอามาเป็นมีมกันมากที่สุดอย่างหนึ่งของโลกนะครับ คือชาเนี่ยผมเล่าเป็นเกร็ดนิดนึงนะเขาจะเป็นตัวร้ายที่เก่งกว่าชาวบ้านในเรื่อง ก็คือสมมติว่าลูกน้องเขาอะขับหุ่นยนต์สีอะไรนะครับ ชาเขาจะขับสีแดงเสมอ เช่นถ้าเกิดหุ่นยนต์ทั่วไปของลูกน้องเขาอะเป็นสีเขียว ชาเขาจะสีแดง แล้วก็พอเป็นสีแดงปั๊บเนี่ยเขาจะแบบแรงกว่า 3 เท่าอะนะครับ ประมาณว่าขับได้เร็วกว่าออกตัวได้ดีกว่าชาวบ้าน 3 เท่า ดังนั้นเขาก็เลยจะมีฉายาให้กับชาว่าสีแดงแรง 3 เท่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือไม่ว่าอะไรเนี่ยมาเป็นสีแดงปั๊บเนี่ยอาจจะใช้คำพูดเนี่ยเพื่อเป็นการแบบแซวชาเขาอะประมาณนั้นเลยนะ เหมือนกับว่าไม่ว่าเพื่อนๆมีอะไรก็ตามแค่ไปเปลี่ยนสีแดงปั๊บแรงขึ้น 3 เท่าแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ก็ดูแบบขำๆสนุกกันไปดี ซึ่งแน่นอนว่าสีแดงเนี่ยพอมาอยู่บนนาฬิกาก็แบบโอ้โหดูเท่มากๆนะครับตัวเรือนเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นแบบสีดำๆแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นโทนน้ำเงินแล้วนะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ตัวเครื่องของตัวซาซาบีเนี่ยอยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ MSN 04 มีการ tint สีทองทองตรงขอบระหว่างสีดำมาแบบนี้ด้วยนะครับ ก็สวยดีแล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ของตัวชานะครับอยู่ตรงเม็ดมะยม ส่วนฝาหลังก็จะมีการ tint สีเหลืองๆมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีรูปของซาซาบีอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ สวยดีนะ ก็ดูแบบมีเอกลักษณ์ชัดเจนดี สายก็มาเป็นสีแดงนะครับ pattern ทุกอย่างเหมือนกับตัว Nu Gundam เลย แล้วก็เปลี่ยนเป็นซาซาบีเท่านั้นเองนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นหัวซาซาบีนะ เท่อะมันใครเป็นแฟนซีรีส์กันดั้ม Char's Counterattack อยู่แล้ว หรือว่าเป็นแฟนกันดั้ม original ดั้งเดิมนะ ยังไงก็ต้องซื้อนะ ผมว่าแบบมันพลาดไม่ได้จริงๆนะครับ นึกไม่ออกเลยว่าเราจะปล่อยผ่านไอ้2เรือนนี้ไปได้ยังไงนะครับ เนี่ยอยู่บนข้อก็ประมาณนี้นะครับ โอ้โห ดูเท่มาก ข้อมือ 5.5 นิ้ว 14 เซนเนี่ยใส่ได้สบายนะ ทั้งๆที่ตัวเคสมันใหญ่นะครับ เพราะว่าสายเขาอะสายนิ่มมากแล้วก็โค้งมาได้ดีมาก แค่ใส่ก็รู้สึกถึงแบบความแบบมีซาซาบีหรือว่ามีชาอยู่บนข้อมือเราตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ เจ๋งมากจริงๆนะ คนที่เป็นแฟนกันดั้มนี่ยังไงก็ต้องไม่พลาดนะครับ ผมคงไม่ต้องเอาเหตุผลอะไรมาพูดเยอะนะครับแค่เห็นหน้าตาเพื่อนๆหลายๆคนก็ถูกใจแล้วก็โดนตกไปเรียบร้อยแล้วแหละ ซึ่งในซีรีส์นี้เนี่ยมันจะมีรุ่นที่ชื่อว่า Saber ด้วยนะครับ ก็มีทั้งหมด 4 เรือนนะ ลองไปเลือกซื้อกันได้ โดยที่ตระกูลรุ่น Quest ที่ผมเอามารีวิว 2 เรือนเนี่ยราคาจะอยู่ที่เรือนละ 24,000 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นรุ่น Saber เนี่ยจะอยู่ที่ 17,600 บาท แล้วก็จะมีขายแบบเป็นแพ็คคู่นะครับ แพ็คคู่ Saber ก็จะ 35,200 หรือว่าจะเป็นแพ็ค4เลยนะครับ มีทุกตัวเลยก็จะเป็น 83,200 บาท ยังไงก็ลองไปเลือกดูบนเว็บไซต์เขาได้นะครับ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะ สาวกกันดั้มยังไงของมันต้องมีจริงๆเท่านั้นนะครับ ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ซื้อเลยนะครับ ราคานี้หน้าตานี้story แบบนี้ยังไงก็สุดยอดมากๆนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ